สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ อ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อเปิดคลิปกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ถือว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่กันที่วัดที่ชื่อดังที่สุดในเชียงรายเลย นั่นก็คือ วัดร่องขุ่นนั่นเองนะครับวันนี้เที่ยวได้ไม่เบื่อจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้างแล้วก็ในวัดร่องขุ่นจะมีอะไรต้องติดตามด้วยเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมวัดร่องขุ่นกัน ก็ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ในอีกหนึ่งโซนด้านหลังนะต้องบอกตรงๆว่าผมไม่เคยมาเลยนะกับโซนบริเวณตรงนี้ เพราะว่าห่างหายไปจากวัดร่องขุ่นนาน นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นบริเวณไหนด้านหลังนะเขาสร้างใหม่สวยมากดูดิ ก็บริเวณใหม่เนี่ยนะครับที่ทุกคนอาจจะเคยมาแล้วแต่ผมยังไม่เคยนะเป็นบริเวณถ้ำศิลป์ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ซื้อตั๋วซื้อบัตรมาแล้วนะเป็นบัตรเข้าชมถ้ำศิลป์ ข้างในจะมีอะไรกันด้านหลังผมเดี๋ยวตามไปดูครับ ทุกคนครับในบริเวณ ถ้ำศิลป์เนี่ย นะครับ ปากทางถ้ำ ครับผม นี่เห็นไหมเขาก็จะมีการปั๊มตาด้วยนี่ทุกคนเป็นอย่างนี้ฮะ ภายในถ้ำศิลป์โอ้โหอลังการนะ โอ้ คือทุกคนครับต้องบอกว่าภายในเนี่ยนะฮะ จัดไฟได้แบบ สุดยอดจริงเลย ถือว่ามาคุ้มฮะกับการมาเที่ยวในถ้ำศิลป์50 บาท โอ้โหมีบิวอารมณ์ด้วยเสียงนะทุกคนนะ อันนี้เขาน่าจะจินตนาการ ในเรื่องของ นรกหรือเปล่า คือที่เราผ่านมาเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นนรก เราจะไป ข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าเราต้องเจอสวรรค์นะทุกคนนะ เห็นไหม ทางสว่างแล้ว เห็นไหมทุกคนเราเจอทางสว่างแล้วฮะ โอ้โหสุดยอดครับ ไปกันต่อทุกคนครับเมื่อกี้เราผ่าน น่าจะเป็นนรกละตอนนี้เนี่ยนะครับเราอยู่ บริเวณสวรรค์ครับ บริเวณสวรรค์ก็จะเนี่ยฮะเราจะเจอคน ทำความดี เห็นไหมฮะ บนบริเวณสวรรค์เนี่ยฮะก็จะเจอพระพุทธเจ้าเห็นไหม ต่อทุกคนครับตอนนี้ เราอยู่กัน ห้องสุดท้ายนะครับก่อนปากทางออกก็จะเป็นบริเวณ สวรรค์ฮะเห็นไหมสวรรค์มันจะสว่างสว่างแบบนี้เลยครับ ไป ก็ทางออกครับเรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่บริเวณทางออกแล้วทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ด้านนอกนะฮะ ด้านนอกของ ถ้ำศิลป์ ก็ยังมีอีกหลายส่วนครับทุกคนครับนอกจากถ้ำศิลป์แล้วนะฮะยังมีอีกหลายๆโซน ในวัดร่องขุ่นครับที่ยังมีอะไรให้เราชมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าโซนอื่นเป็นไงบ้างไป พี่อ้นจะพาทุกคนเนี่ยนะครับ ไปหย่อนเหรียญนะครับ หรือไปหย่อนเหรียญ เพราะเขามีความเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเรามาหย่อนเหรียญเนี่ยนะครับ ถ้าลงไปที่ไหนเรียกว่าอะไรนะลงไปตรงจุดที่เราตั้งใจ นะครับ มันจะสมหวังไปดูกันนะ ทุกคนดูนะลงล่าง ทุกคนเห็นตรงกลางไหมครับ ตรงกลางบนยอดดอกบัว นะครับถ้าพี่อ้น โยนเหรียญ10ลงไป แล้วให้ไปอยู่ตรงกลางได้ ถือว่าสมหวังสมปรารถนา ทุกคนดูนะ จะไปตรงกลางได้ไหม เฮ้ย ตรงกลางเลยอ่ะ เหรียญ10มันหนักไง พอดีเลย สมหวัง ก็ วัดร่องขุ่นครับทริปแรกที่แรกสถานที่แรกของเราในเชียงรายนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนต่อ ก็อย่าลืมติดตามคลิปนี้ดูให้จบนะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยกับอ้นเที่ยวได้ ไม่เบื่อครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กันที่ วัดเสาหินพญานาคนะฮะ เพื่อที่จะมาดู เขาเรียกว่าเรื่องราวหนึ่งในตำนาน นะฮะ ก็ข้างในจะเป็นไง เดี๋ยวไปชมกันครับเสาหินพญานาค ก็ต้องมีไฟฉายด้วยนะครับ ที่นี่เขาก็รับบริจาคนะครับสำหรับ ไฟฉายใครอยากจะมาบริจาคไฟฉาย ส่องนำทาง อันนี้เป็นด้านในนะเป็นหินงอกหินย้อยจริงๆนะทุกคนนะ